สวัสดีครับหนุ่มนาโนน มื้อนี้ยังวนเวียนอยู่กับร้านค้าเฮานะครับ มาเบิ่งการติดป้ายราคาสินค้าเนาะนะครับ มีติดป้ายราคาสินค้านะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ มีท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งหลายนะครับ เนี่ยมีบางท่านแสดงความคิดเห็นมานำว่า การติดป้ายราคาแบบนี้นะครับ การติดป้ายราคาแบบนี้นะครับ เกิดมีลูกค้ามือบอนพกสีเมจิกเข้ามา มาลบตัวเลขหรือเปลี่ยนแปลงตัวเลข สิบ่เจ๊งบ่ท่าน เช่น ราคา 240 บาท มาลบเลขศูนย์ถิ่มเหลือ 24 บาทคอรอ <laughs> นะครับ หรือของราคาแพงๆ เช่น แบรนด์นี้ 170 มาลบเลขศูนย์ออกเหลือ 17 บาทคอรอ จะบ่ขาดทุนป่นปี้บ่ซั่นนี่ เอาจริงๆ นะครับ สินค้าแต่ละตัวนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะรับออกไป หรือก่อนที่จะมาจ่ายเงินนะครับ เฮาจะมีการเอามาสแกนกับตัวนี้เนาะนะครับ เอามาสแกนกับเครื่องนี้นะครับ นี่ มาสแกนกับเครื่องนี้ แล้วก็รายละเอียดของสินค้ามันจะขึ้นอยู่นี่นะครับ มันจะขึ้นอยู่นี่ ฉะนั้นถึงแม้ว่าจะไปลบหรือเปลี่ยนแปลงราคาสินค้า แต่เมื่อเอามาสแกนนี่แหละจะขึ้นเป็นราคาที่เป็นปัจจุบันหรือเป็นราคาที่เป็นจริงเนาะ ตามมูลค่าของสินค้าเลยนะครับ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าจะบ่มีผลต่อการขายนะครับพี่น้อง แต่จะมีผลต่อผู้ขาย อาจจะเฮ็ดให้เกิดการขิวได้ <laughs> ว่าขวงแท้ใช่ไหมนะครับ ท่านที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาก็ <laughs> ขอบคุณเนาะนะครับ เกี่ยวกับการติดป้ายราคาสินค้านะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ นะ 55 บาท มาลบ 5 ไปเหลือ 5 บาทคอรอ ก็คงจะบ่แม่นเนาะ แนวผุนขี้ตะแลเนี่ย 5 บาทเนี่ยก็ห้วย เหมาเบิดร้านหมดแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านที่เข้าชมเข้าเบิ่งเนาะ ในการร้านค้าของเฮานะครับ ไอรินมินิมาร์ทนะครับพี่น้อง ร้านค้าสะดวกซื้อเนาะ ราคาเป็นกันเอง ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ บริการประทับใจนะครับพี่น้อง นี่ก็คือการติดราคาสินค้า หรือสินค้าบางชนิด อาจจะมีราคาอยู่ที่ผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว มีราคาอยู่ภาชนะบรรจุอยู่แล้วจังซี่ เฮาก็จะติดก็ได้ บ่ติดก็ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเข้ามาเขาก็จะเห็นว่าพิเศษ 20 บาทนะ อยู่นี่อาจจะบ่ใส่ก็ได้นี่นะครับ เพราะมีราคาอยู่นี่แล้วนะครับ เฮาอาจจะบ่ติดก็ได้ หรือถ้าหากมันตัวน้อย ลูกค้าเหลียวบ่เห็น นี่เงี่ยงแล้วเงี่ยงอีกก็ยังบ่เห็นราคาอยู่จังซี่ ก็จำเป็นต้องติดเนาะนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งตัวใดมันที่ราคาน้อยๆ แล้วเฮาบ่ได้สังเกต ก็จำเป็นต้องติดราคาให้ฮู้นะครับ เดี๋ยว นี่คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ รสดีนี่เนาะนะครับ ราคาติดอยู่หน้าซองเขาจะอยู่นี่ อยู่มุมนี่นะครับเนี่ย 13 บาทเนี่ย แต่ว่าบางเทื่อมันยับมันเยิบบ่เห็น ก็จำเป็นต้องติดให้ฮู้จักนะครับ เมื่อเอาไปสแกนกับเครื่องราคามันก็จะขึ้นให้เรา หรือตัวนี้นะครับนี่ บางเทื่อก็เฮ็ดมาน้อยเฮ้ย น้อยๆ 17 บาท เห็นบ่นี่นะครับ ผู้มาซื้อสิบ่ค่อยสังเกตดอก บ่มีไผมานะครับ เฮาก็จะต้องติดให้ฮู้เนาะ หรือบางชนิดก็อาจจะติดที่ภาชนะเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นทางร้านเฮาติดเองเนาะนะครับ เพื่อยกขึ้นมาเบิ่ง โอ้ พริกไทยป่น พริกไทยป่น 18 บาทตัวนี้ ซื้อเลยนะครับ ติดนี่ประกอบนำ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะ นี่คือจั่งซี้ บางทีอาจจะติดอยู่ที่นะ ตัวสินค้า แล้วก็ติดอยู่ทางหน้านะครับ ชูรสนะครับ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ อันนี้เขาจะติดราคามาที่ผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ติดราคามาอยู่ซองเลยนะครับ เมื่อติดราคามาราคาใด เฮาขายตามราคานั้นพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่าเขาติดมา 57 เฮาไปบาย 60 ไปเลยได้บ่ ซั่นก็บ่ได้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะท้วง เอาอยู่ซองคือ 57 ก็คือ 60 ก็จะไปอ้างว่าเอาเพื่อกำไรก็บ่ได้ เพราะว่าจริงๆ เขาเผื่อมาให้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าราคาส่งเขาจริงๆ อาจจะบ่ฮอดนี้นะครับ อันนี้เขาเป็นราคาที่กำหนดให้ผู้ขายขายว่าเถอะ เขาอาจจะมา 20 บาทก็ได้ หรืออาจจะมา 50 ก็ได้นะครับ แต่นะเขาจะไปขายเกินราคาที่เขาเขียนใส่ซองไว้บ่ได้นะ นี่คือจั่งซี้ เขาสิเขียนไว้มุมเลย 27 บาทนี่เนาะ มันก็ขายตามนี้นะครับ ติดราคาบอกตามนี้นะครับ เว้นแต่ว่าที่เสียบ่มีราคามาให้นะครับ เฮาก็เช็คราคาจากทางร้านแล้วก็เฮาก็จั่งมาเฮ็ดราคาเอง อาจจะเพิ่มกำไรนิดๆ หน่อยๆ พออยู่ได้นะครับ อาจจะบาทหนึ่ง 2 บาท 50 ตังค์ 30 ตังค์ก็ว่าไปเนาะนะครับ เอาหลายๆ เอา บ่แม่นว่าสิเนกเอาจนโซให้รวยเทื่อเดียวนะ <laughs> นะครับ ต้องคอยเก็บคอยกำนะ ซื้อขายสี่ห้าอย่างได้ 3 บาทก็มี ขายเก้าอย่าง 10 อย่างจะได้ 10 บาทก็มีจั่งซี้นะครับ นี่นั่นคือการค้าการขายเนาะ บ่แม่นว่าสิเนกเอาให้ได้เทื่อเดียวนะครับ คือนาโนนเคยไปจ้างรถไถเขาเจ้าไปแก่เฟือง ให้ 200 บ่อยากเอาว่าซั่น เป็นหยังจั่งบ่เอา ที่เขาว่ารถไถเขาราคาหลายแสนว่าซั่นว่า สิมาเอาด้ำ 200 นี่บ่ โถ แก่เฟืองเทื่อเดียวจะให้คุ้มกับค่ารถไถรถมันก็บ่แม่นเนาะ ต้องค่อยเก็บค่อยกำ ค่อยเก็บค่อยไป <laughs> นะครับ แต่รถบัสคันละหลายล้าน ค่าโดยสาร 10 บาทก็ยังมีเนาะ <laughs> อ่ะ นะครับ คลิปนี้ก็เลยมาตอบท่านผู้ชมที่เพิ่นว่า พวกเมจิกเข้ามาแล้วเกิดมือบอนมาลบหรือเปลี่ยนแปลงราคา เปลี่ยนแปลงตัวเลข สิบ่เจ๊งบ่ ซั่นก็บ่เจ๊งเนาะ เพราะว่าก่อนจะจ่ายเงินหรือก่อนจะนั่น เฮาก็จะมีการเช็คกับเครื่องคอมพิวเตอร์เฮา ซึ่งมันจะอ่านราคาที่เฮาลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือป้ายตัวนี้หายไปบ่ฮู้ราคา เฮาก็สามารถเอาไปเช็คกับเครื่องนั้นได้เลย บางอันบ่มีป้ายราคาเท่าใดน้อ ผู้ขายก็ยังบ่ฮู้จั่งซี้ มาเอามาสแกนเบิ่งเนาะ เขาเอิ้นว่าสแกน เมื่อสแกนผ่านไอ้ตัวนี้นะ ผ่านอิหยัง QR code เขาจะเอิ้นผ่าน QR code เดี๋ยวนะ มันเป็นจั่งใด QR code นั่นๆๆ เส้นนี่ เส้นที่มีตัวเลขหลายๆ นี่ ก็เอิ้นว่า QR code นี่ มันจะเป็นโค้ดไผโค้ดมันบ่ซ้ำกันเด้ นะ มันก็จะขึ้นราคาตามที่เฮาลงไว้เลยนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะนะ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมเข้าเบิ่งกับหนุ่มนาโนน ค่อยเป็นค่อยไป ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์คือเก่าล่ะ หนุ่มนาโนน ต่อไปนี่จะเอาสาระน่ารู้เกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้ามาฝากพี่ฝากน้อง บ่ว่าจะเป็นเคล็ดลับหยังต่างๆ การจัดร้านให้สวย เทคนิคการขาย เทคนิคการวางของวางหยังนะครับ ถ้ามีเคล็ดลับดีๆ ที่เฮ็ดแล้วได้ผลก็จะนำมาเสนอเนาะนะครับ เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ